ใต้เงาปีศาจที่แผ่ภัยมาเนิ่นนานคนหมอบเคล้าดำมอง ดังวังมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรี
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ มีธุระ เอ่อนะ ที่จะต้องทำในคืนนี้นะครับ เอ่อ หัวข้อวันนี้นะครับข้าราชการต้องรับใช้ประชาชน นะครับแล้วก็ผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับเข้าประเด็นให้ตรงเป้า ที่สุดแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะ พูดถึงนะครับคือประเด็นเกี่ยวกับ รัฐบาลคอมมิวนิสต์จีน ที่ได้ทำลายพระพุทธศาสนาซึ่งผมนะได้ดูข่าวแล้วเนี่ย เห็นแล้วก็นะไม่น่าเชื่อนะครับว่า มันจะเลวร้ายได้ขนาดนี้นะครับ เราเคยนึกถึงภาพตาลิบันนะพวกทาลิบันเนี่ยที่เราบอกกันพูดกันนะ ระเบิดพระระเบิดอะไรทั้งหมดเนี่ย เหตุผลก็ นะครับเราก็พอเข้าใจได้เป็นเรื่องความเชื่อทางศาสนานะ เรื่องของจีนนี่เดี๋ยวต้องไปดูครับมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่พอสมควรแต่เรื่องที่นะ น่าสนใจที่สุดเวลานี้คงหนีไม่พ้นนะครับกรณีของทนายอานนท์นำพานะ ก็เห็นว่า ตอนนี้นะครับ คืนแรกก็คงนอนคุกไปแล้วนะแล้ววันใหม่นี่เดี๋ยวก็ไปขอตัวฝากขังต่อนะที่ ศาลอาญา คือการจับ ตัวของทนายอานนท์นำพาเนี่ยนะ เป็นเรื่องที่แน่นอนนะทุกฝ่ายก็บอกว่าคาดหวังอยู่แล้วว่าคาดหมายอยู่แล้วว่า เขาจะต้องทำ จะทำช้าทำเร็วจะเอาหนักขนาดไหนยังไง ที่แน่เลยเนี่ยตำรวจเนี่ยรับลูกเต็มๆนะครับ ในใบ หมายจับ แล้วก็รู้สึกมันไม่แน่ใจเป็นหมายจับหรือเปล่า นะครับ เอ่อน่าจะใช่ที่ผ่านกันมานะ มีการระบุด้วยว่าคดีเนี้ย มีโทษหนักเกินกว่าสามปีนะ นั่นแปลว่าเตรียมการไว้สำหรับการคัดค้านการประกันตัวแปลว่าทางตำรวจนะ ยืนยันจะไม่ให้ประกันตัวที่ศาลเนี่ย นะครับจะมีความเห็นอย่างไรเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะได้รู้กันแต่ที่น่ารังเกียจที่สุดเนี่ยตำรวจไทยเนี่ย นะซึ่งผมก็เชื่อว่าตำรวจที่เป็น ตำรวจ มะเขือเทศเมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะยังพอมีอะไรอยู่ในจิตสำนึกบ้างแต่วันนี้มันต้องไปดูว่ากลไกราชการไทยเราเนี่ย ท้ายที่สุดมาแล้วเนี่ยมันต้องไปดูว่าใครเป็นใหญ่ นะ Chain of Command มันเนี่ยข้างบนสั่งมาปุ๊บข้างล่างต้องทำถ้าทำไม่ได้ใครทำพลาดก็มีผลต่ออนาคตมันก็เลยกลายเป็นว่าระบบราชการไทยเราเนี่ยมันไปรับใช้ นะ คนที่มีอำนาจ ให้ ยศถาบรรดาศักดิ์ให้การเลื่อนตำแหน่ง นะครับให้ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นลูกน้องก็จะเชื่อผู้ใหญ่นะผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาก็จะมีผู้บังคับบัญชาระดับใหญ่ขึ้นไปอีก แล้วถ้าเป็นระดับอธิบดีหรือผบตรนะผบชนสมัยนี้ ก็ต้องดูว่าใครเป็นคนแต่งตั้งนะครับก็ไล่กันขึ้นไปอย่างนั้นนะแล้วทุกคนเนี่ยก็รู้ดีว่าอันไหน สมควรที่จะต้อง นะทำยังไง เพราะฉะนั้นในเวลาที่กระแสประชาชน นะกำลังต่อสู้กับเผด็จการโดยที่เผด็จการถือ เรียกว่าถือ ไพ่ที่เหนือกว่าในเรื่องของกฎหมงกฎหมายต่างๆแต่ว่าพ่ายแพ้อย่างหลุดลุ่ยนะครับจนน่าเป็นห่วงคือเรื่องของศรัทธา นะแล้วก็ความที่ไม่มี ไม่มีผลประโยชน์ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีคุณความดีให้ประชาชนได้รำลึกถึง นะ ระลึกถึง มันก็เลยยิ่งทำให้เผด็จการเนี่ยนะ ลำบากมากตอนนี้ น้องๆก็นะเตรียมพร้อมจะเดินหน้ากันต่อซึ่งดูข่าวคราวแล้วเนี่ย มันน่าสนใจ แต่สิ่งที่เราต้องพูดกันเลยว่า เออนี่มีพี่น้องบอกนะตำรวจทำเพื่อยศเพื่อตำแหน่งรักตัวกลัวตายขี้ขลาดตาขาว ผมเข้าใจตำรวจ แต่มันมีตำรวจบางกลุ่มที่ ตั้งใจจงใจเต็มใจ ที่จะจัดการกับนะประชาชน วันนี้หัวข้อที่เราพูดกันเนี่ย พี่น้องต้องตระหนักดีอยู่แล้วว่าตำรวจเนี่ยนะครับ แม้จะมีผู้บังคับบัญชามีอะไรก็แล้วแต่ เวลาปฏิบัติหน้าที่ถ้าเป็นตำรวจแตงโมมาก่อนก็จะดูเป็นมิตรหน่อย แต่มันจะมีถึงตอนสำคัญสำคัญมาเนี่ย นะสำหรับงานบางอย่างเนี่ยทั้งตำรวจทั้งทหาร นะการอุ้มการเอาไปข่มขู่อะไรทั้งหมดนะ การกลั่นแกล้งหรือแม้กระทั่งการนะใช้วิชามาร ยาพงยาพิษต่างๆซึ่งทั้งหมดนี้เรามองข้ามไม่ได้เลยนะ นะ ทีนี้ตำรวจทหารข้าราชการทั้งหมดโดยรวมเนี่ย เราต้อง เอายังไงดี พูดกันง่ายๆว่าคนเหล่านี้ถ้าไม่มีเงินเดือนจากภาษีอากรประชาชนเนี่ย ก็ก็ชีวิตก็อยู่ไม่ได้นะครับ ทำนาทำไร่ทำสวนก็ไม่ได้ทำมาเต็มที่แล้วพวกนี้สุขสบาย แม้ว่าเงินเดือนจะเป็นหนี้เป็นสินเยอะกว่าแต่ว่าถึงเวลามาก็ได้ถึงเวลามาก็ได้ ความเสี่ยงในหน้าที่การงานโดนไล่ออกอะไรมันไม่ค่อยมียกเว้นจะทำผิดชั่วร้ายจริงๆ เพราะคนเหล่านี้ข้าราชการจำนวนมากเลยเลยเฉยชา มองว่าบ้านเมืองมันก็ไปได้ไปได้สิครับเพราะท่านได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นกัน นะครับผมไปดูวันนี้ที่ผมไปดูเงินเดือนข้าราชการหูตะลึงเลย เฉพาะปริญญาตรีที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเท่าที่เห็นนะแรกเริ่มเข้าไปใหม่ๆเนี่ย ประมาณ สองหมื่น กว่าแล้วนะครับ แล้วก็ไล่ไปถ้าปริญญาเอกนี่ก็นะ สี่หมื่น กว่า ห้าหมื่น แล้วนะ ถ้าได้เป็นผศอะไรทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปนี่เกือบแสนแล้วนะผศรศ ก็เงินเดือนเป็นเรือนแสนแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์มหาลัยเนี่ย ว่าไปแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนเลยนะเงินแสนนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วก็สอนพิเศษอีกมีหลักสูตรพิเศษอีกอะไรอีกเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ในเมืองไทยเรื่องการเงินการทองเนี่ยผมก็ได้คุยกับ นะอาจารย์ไทยบางส่วนที่เคยเจอกันที่ฮาร์วาร์ดนะครับ ก็บอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ แต่ว่าอุดมการณ์ที่มีอยู่เนี่ยคนบางคนเขาก็ทนไม่ได้เขาต้องมาต่อสู้นะ หลายคนก็ในเมื่อตัวเองสบายแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องอะไรมากมายให้มันลำบากทำไมอะไรประมาณอย่างนี้ นะแต่แท้ที่จริงไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอะไรก็แล้วแต่มันก็ได้รับเงิน นะเงินช่วยเหลือจากเงินภาษีอากรประชาชนทั้งสิ้น แล้วจริงๆด้วยจิตสำนึกของบ้านของเมืองวันนี้ นะครับมันเผด็จการชัดเจนความชั่วร้ายชัดเจน นะ เราปล่อยให้บ้านเมืองมันไหลมาขนาดนี้ผมว่ามันเกินไปแล้ว สิ่งที่ทำกับทนายอานนท์อะไรทั้งหมดเนี่ยวันนี้มัน สิ่งที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนที่สุดคือสถาบันกษัตริย์คือตัวปัญหาจริงๆ สถาบันกษัตริย์เป็นศูนย์รวมของ ความขัดแย้งและความเป็นเผด็จการอย่างแท้จริงแตะต้องไม่ได้เลย แล้วสิ่งที่นะตัวเองทำนะมันต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ คนวิพากษ์วิจารณ์ นะอย่างพวกผมนี่ก็ต้องมาอยู่ข้างนอกนะก็ปิดกั้นเต็มที่ แล้วคนที่วิจารณ์กันในประเทศเขาพูดตามหลักตามเกณฑ์ในสภาพูดไม่ได้เลย ถ้าพูดไม่ได้แล้วจะแก้ไขยังไง ก็โชคดีที่ว่านะการเสียสละของทนายอานนท์วันนี้ ก็ทำให้เกิดกระแสชัดเจนเสียงเรียกร้องแม้กระทั่ง ผมเห็นไอติมนะครับพริตก็ออกมาบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้มันควรจะพูดได้ถ้าพูดไม่ได้ ก็จะแก้ปัญหาได้อย่างไร นี่ทฤษฎีมดแดงล้มช้างเนี่ยย้ำนะครับแล้วบอกสื่อสารกับตั้งแต่กษัตริย์ภูมิพลมาแล้วว่า ปัญหามันต้องแก้ที่สาเหตุ และปัญหาประเทศไทยเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากคนหลายหมู่หลายเหล่าไม่ใช่คนเดียวกลุ่มเดียว นะพวกเราที่ไม่ ไม่ปฏิบัติหน้าที่พลเมืองที่ดีในการต่อต้านเผด็จการนะครับและปล่อยให้เผด็จการ อย่างที่เราเห็นนะ สามปอเนี่ย มันมีเหลี่ยมไหนมุมไหนที่ทำให้เห็นว่ามันฉลาดมันแน่มันเก่งมันเจ๋งและมันดีกว่านักการเมืองทั่วไป เราปล่อยพวกนี้อยู่ในอำนาจมาหกปีแล้วสร้างหนี้สินจำนวนมหาศาลมาก แล้วความหวังเราไม่มีเลยเงินที่เป็นหนี้นะถ้าเป็นแล้วได้ถาวรวัตถุได้เขื่อนอย่างดีได้ระบบการจัดการได้รถไฟความเร็วสูง ไม่นี่ไม่มีแต่หนี้สินที่สร้างรวมกันนั้นมากกว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยทั้งหมดรวมกันนะ แล้วมันจะอยู่ต่ออีกแล้ววันนี้ก็แกล้งจะไปฟังคนโน้นคนนั้นคนนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองข้าราชการทั้งหลายท่านต้องเข้าใจแล้วนะวันนี้เสียงกู่ร้องที่นะ น้องๆเขานะแล้วก็ไม่ใช่น้องๆละคงจะมีหลายฝ่ายที่เขาตะโกนตอนที่ลากตัว ทนายอานนท์ไปเนี่ย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เตือนใจนะกับคนที่เป็นข้าราชการ ได้อย่างดี นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะจับตาดูครับ ศาลนะครับเมื่อวานเนี่ยนะเขาก็ไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่นะเขาบอกว่านะก็จะให้มาตัดสินนอกเวลาราชการมันไม่ถูกต้องนะเขาก็สั่งกลับไปก่อน แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ องค์ทุกวงการนะครับตั้งแต่อัยการขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ผู้ตัดผู้พิพากษาด้วยอะไรด้วยเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงไอ้พวกองค์กรอิสระนะ วันนี้สังคมไทยตั้งคำถามอย่างมากแล้วจริงๆผมว่านะถ้าเรารวมรวมตัวกันติดนะวันข้างหน้าเนี่ย นะครับ อาจจะจำเป็นต้องพูดกันถึงขนาดว่า ถ้ายังทำหน้าที่กันแบบนี้นะถ้าพลังเรามากเนี่ยไม่ยอมเสียภาษี นะครับดูซิว่าไม่มีเงินเดือนไปจ่ายแล้วมันจะอยู่กันได้ยังไง นะซึ่งมันมีวิธีการอีกเยอะที่ถ้าประชาชน ไม่ยอมรับแล้วนะทนไม่ได้ต่อไปแล้วเนี่ย วันข้างหน้ามันก็จะเกิดปฏิกิริยาต่างๆแต่มันต้องรวมตัวกันอยู่ เมื่อพูดถึงเรื่องการรวมตัวกันเนี่ยนะ เอาละก่อนจะไปว่าเรื่องการรวมตัวอย่างอื่นเนี่ย ขออนุญาตนะครับเชิญชวนพี่น้องนิดหนึ่ง <coughs> ผมต้องการ พี่น้องสักไม่เกินสิบรายนะครับ ใครที่พอจะติดตามข่าวสารแล้วมีเวลาว่างนะ งานที่จะมาร่วมกันเนี่ยนะมันง่ายนิดเดียว ผมกำลังจะทำ บัญชีไม่ จดหมายเหตุ นะครับจดหมายเหตุ การกระทำของข้าราชการ ในการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่เผด็จการอยู่เนี่ย ทุกวันที่มีข่าวอะไรขึ้นมานะ แล้วน้องๆโดนจับโดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ส่งชื่อเข้ามานะครับผมใช้อีเมล foreverche at gmail dot com นะพี่น้องเห็นอยู่แล้วใต้คลิปผมนะ ถ้าพี่น้องมีความปรารถนาจะร่วมกันนะผมจะมีวิธีการบันทึก ตรงนี้ไว้ แล้วเมื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นมาใครไปทำหน้าที่อะไรนะ อย่างเช่นที่สถานีตำรวจ เออที่ศาลหรือเปล่านะเออสถานีตำรวจ น้องโบเขาพยายามจะเข้าไปนะไปดูแลเพราะว่า นะ ก็เด็กมันก็ยังไม่ประสีภาษาอะไรแล้วจริงๆเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่ ยังถือว่าบริสุทธิ์เนี่ยจะได้รับการ นะได้ได้รับการช่วยเหลือของทนายความไปอยู่ด้วย นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนยี่สิบคนมากักนะไม่ให้น้องโบเข้าไป นี่มันเป็นลักษณะที่ปฏิบัติการรับใช้เผด็จการ ทำลายสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นสิ่งที่เราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่รายชื่อที่มีอยู่เราจะร่วมกันจดบันทึกทุกอันทุกจังหวัด ตำรวจทหารข้าราชการคนไหนก็ตามผู้ว่า นายอำเภอ นะหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านใครก็ตามที่ มีพฤติกรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบ ประชาธิปไตยต่อหลักการประชาธิปไตยรับใช้เผด็จการย่ำยีประชาชน เราจะบันทึกเอาไว้ แล้วถ้าพี่น้องนะมาร่วมกับผมนะนี่เราไม่ใช่ว่าจะไปเอาโทษเอาผิดหรือว่าจะไปสั่งฆ่าสั่งฟันหรือทำให้เกิดการเกลียดชัง แต่ว่าวันข้างหน้า ถ้าเกิดประชาชนเราไม่ไม่ข้างแค้นอะไรแต่วันข้างหน้าถ้าฝั่งประชาชนชนะมีรัฐบาลของประชาชนแล้วบุคคลเหล่านี้ก็สมควรที่จะต้องได้รับการพิจารณา ตาม กรรมที่เขาได้ก่อไว้ ถ้าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยก่อนที่พวกนี้จะเกษียณอายุ นะครับแล้วรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยขึ้นมาเนี่ย จะได้รู้เอาไว้แล้วบันทึกนี้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร มีพฤติการยังไงเนี่ย นะครับเขียนบรรยายแล้วก็นะมี ถ้ามีวิดีโอก็ใส่ลิงก์วิดีโอเข้ามาด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะให้วิธีพี่น้องขึ้นโพสต์โดยที่หนึ่งจะไม่มีใครรู้เลยว่าพี่น้องโพสต์ สองโพสต์เข้าไปแล้วปุ๊บมันจะโผล่ขึ้นไปให้คนได้เห็นทั้งโลก เราจะบันทึกเอาไว้ แล้วผมอาจจะทำเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง เราจะไล่ย้อนประวัติของ คสช.ประยุทธ์ประวิตรอนุพงษ์และคณะ รวมทั้งเครือข่ายที่รับใช้ทั้งหมด ใครทำอะไรไว้ตอนไหนข้อหาความผิดคืออะไรเนี่ยผมจะทำนะอยากจะทำเป็นแบบฟอร์มไว้ให้ แล้วพี่น้องก็พิมพ์ใส่แล้วก็มันก็จะโผล่ นะ ไปที่ศูนย์กลางนะซึ่งเป็นระบบที่จัดเก็บโดยชัดเจนเพราะคนที่ผมต้องการให้มาช่วยเนี่ยท่านไม่ใช่ทำงานทุกวันหรอก ตามข่าวอ่านข่าวแล้วท่านเห็นว่าอะไรตรงไหนควรบันทึกเอาไว้เราจะบันทึกเอาไว้ หรือแม้กระทั่งนะเหรียญทองแน่นหนาพูดอะไรไว้แต่ละวัน ผู้สื่อข่าวบางคนได้พูดอะไรไว้ เราบันทึกไว้ให้หมด ผู้สื่อข่าวด้วย นะครับ ก็ นี่มันคือวิธีการหนึ่งที่เราจะได้นะให้ลูกหลานได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ว่าคนไทยเรานี่มันมีคนที่คิดอย่างนี้พูดอย่างนี้ทำอย่างนี้โดยเฉพาะข้าราชการก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จะเอารวมถึงนะ ตัวแทนเผด็จการระดับข้างบน เนติบริกรต่างๆนะแล้วคนในเครือข่ายเขาด้วยนักการเมืองอาจจะทำไว้อีกบัญชีหนึ่งก็ได้ นะครับหรือส่งมาที่เดียวกันแล้วเดี๋ยวผมมานั่งเรียงเอาว่านี่เป็นกลุ่มนักการเมืองอันนี้เป็นกลุ่มนะ เผด็จการ นะครับที่กลุ่มอำนาจอยู่แล้วก็อาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเป็นประชาชนและผู้สื่อข่าวหรือว่า นะอะไรอย่างอื่นทั่วไป แต่พี่น้องก็สามารถจะร่วมตรงนี้ได้ผมจะดูซิว่าพี่น้องที่ฟังคลิปอยู่เนี่ย มีใครนะ จะมีความกล้าและเสียสละมาร่วมกันทำบ้างซึ่งเป็นงานเล็กน้อยมากอันเนี้ย นะครับคือพี่น้องโพสต์เนี่ยนะพี่น้องแค่ส่งอีเมลมาที่นะ อีเมลที่ผมให้เนี่ย พี่น้องส่งไปปุ๊บมันจะไม่รู้จะไม่เห็นแล้วว่าใครพี่น้องส่งนะ เวลาไปโผล่ที่หน้า หน้าเว็บเนี่ย มันจะมีแต่ข้อมูล แล้วไม่มีชื่อคนโพสต์นะครับ เพราะนั้น พี่น้องไม่เป็นอันตรายแน่นอนแต่เราจะได้มาช่วยกันตรงนี้นะครับหรือพี่น้องถ้ามีข้อมูลอะไรใครมันก็ต้องชัดซึ่งถ้าพี่น้องสมัครมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกลงกันว่าแบบฟอร์มการนะ รายงานเนี่ยจะเป็นยังไงเช่นชื่ออะไร ทำอะไรเมื่อไหร่ นะทำอย่างไร นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ พอพี่น้องส่งมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปไล่เติมแท็ก นะครับว่าเป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองเป็นทหารตำรวจนะ หรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปเป็นผู้สื่อข่าวเป็นอาจารย์มหาลัยแล้วตอนหลังเนี่ยเราต้องการจะหาเนี่ยเราก็จะได้หาได้ว่า นะอาจารย์มหาลัยคนไหนบ้างที่พูดอะไรยังไงนะ นะ ก็ เอาเป็นว่านะมันต้องบันทึกไว้ครับคือการบันทึกกรรมเราไม่ได้คิดนะปองร้ายหรือว่าอาฆาตมาตร้ายเพียงแต่ว่าถึงเวลาที่ประชาชนเป็นใหญ่แล้วเนี่ย เราต้องเอามาพิจารณาในเรื่องของฐานความผิดต่างๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าฝากพี่น้องด้วยกันแล้วกันนะครับได้มาช่วยกันนะ foreverche at gmail dot com ที่นะใต้คำบรรยายของวิดีโอเนี่ยครับพี่น้องก็ส่งมาได้ อ่ะ ทีนี้เราไปเข้าประเด็นที่สองกันนะครับ แป๊บนะครับ